สวัสดีค่ะ พบกับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนล จ้า มื้อนี้กะสิพาพี่พาน้องเฮามาเล่นกับน้องสมใจ หน้าตาจิ้มลิ้มน่ารักจังเลย โอ้ย น้องสมใจเป็นควายน้อย อายุได้แค่ 1 วันเท่านั้นจ้า แต่ว่ามีความขี้อ้อนแล้วก็น่ารักขนาดเลยพี่น้อง ส่วนน้องสมใจก็เล่นกับพี่แหลมมี่ พี่แหลมมี่ก็เล่นกับน้องสมใจอย่างน่ารักขนาดจ้า น่ารักทั้งคน และก็น้องสมใจ นี่ อดบ่ได้แล้วจ้า เดี๋ยวไปเล่นนำกันกับพี่แหลมเลย นี่ น่ารักจังเลย เอ้ย เบิ่งหัวเพิ่นดูจ้านี่ หัวมงขนาดนี้ หมุนตักแม่อุ้ยแล้ว มึงรู้จักความน่ารัก อ้าว เล่นนำกันจ้า น่ารักจังเลย จุ๊บก่อน นี่ จุ๊บแม่อุ้ยก่อนเร็ว น่ารักที่สุด จะขี้อ้อนขนาด ฮู้จ้านี่ เบิ่งความน่ารักของเพิ่นจ้านี่ นี่ จุ๊บแม่อุ้ยเลย น่ารักขนาดนี้บ่ให้หลงรักได้จังใด ขี้อ้อนมากๆ น่ารักที่สุด น้องสมใจ จ้า ส่วนแม่เตี้ยก็อยู่ทางหลังน้องอุ้ยนี่จ้า นอนเฮ็ดอึ้งลึงอยู่เลย นี่ก็น้องสมใจ เป็นลูกของเจ้ากล้วยหนองบัวจ้า เอากอดก่อน ก่อน กอด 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 โอ้ย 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 จะไปไหนเนาะ เอาย่างสองถอยสาม ไปแล้ว หิวนมนี่แหละเนาะ
กินนมอยู่ละ
หิวนมแท้ๆ
กินเทื่อนึง 2-3 ชั่วโมงกินเทื่อนึง
มา
เออ ไปกินนม กินหญ้าจักหน่อยค่อยขอ โอ้ ของเจ้ามันงามเนาะ โอ้ย ตัวน้อยๆก็เป็นตัวใหญ่เนาะ เบิ่งเอาคักๆ ถ่ายเอาคักๆโอ้คักแน่หลาย คือมักกล้องแท้เนาะอีโซเชียลใหญ่ ตื่นกับบ่ตื่น เขาเจ้าเล่นอยู่เบิดมือแล้วมันมักเล่นเนาะมันก็เล่นอยู่เบิดมือ
ว่าได้คักเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เนาะใหญ่ๆติอ่ะนอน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  นอนแล้วค่ะนอนแล้ว เหยียดขาออกลูกละอ่ะเหยียดขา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  ฟึบ คือสิสำบายเนาะพี่แรม
สบายแล้ว
มึงคุณร้อนนอนแบบเหยียดลอยซอยไปเลยคุณ
นอนแบบสบายใจแบบเต็มที่เลยแบบ
แต่ว่าขาแม่เป็นตะคริวเลยนี่ ปากเพิ่นดูแมบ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 
มีฟันหรือยังลูกยังไม่มีเลยค่ะตอนนี้
ยัง
เอ้
ไงอีกอาทิตย์หนึ่งสอดมด
ย ไหนดูปากสิคะ
นี่อีกอาทิตย์หนึ่งสอดมด
เฮ้ ยฟันหลอเลย
เนี่ยเป็นคมเหรอดินี่พี่แหลมเนี่ยคมแล้วเนี่ย
ฟันน้ำนมมันหลอเลยเนี่ยเย้ยน่ารักจังเลย
พากันเฮ็ดหยัง ไว้หน่อยก็ให้เฮ็ดดีดี
มื้อนี้ก็เป็นคลิปน่ารักน่ารัก
นี่อยู่ที่นี่ล่ะมือก่อนก็บ่ได้อยู่
มาหยอกลูกควายลูกควายน้อยๆอ่ะยิ้มใหม่ค่ะยิ้ม
เอ
ยิ้มลูกยิ้ม
อ โอเค
ยิ้มโชว์ฟันสวยยิ้ม
เทีย
พี่น้องเคยเห็นเขียวควายน้อยๆบ่
ค่ะหนังเขาสิหุ่มไว้เด้
นี่ยาไปพุ่นเขาบ่เอาดอก
เออ
อีกจากอาทิตย์หนึ่ง ฟันพวกเนี่ยเขาก็สิโป่งขึ้นมาใหม่เมื่อ
อืม
นั่นว่ามันดีดีดี
แห่นหญ้าน้ำแม่บัดทีนี้
อืม
เอา
โอ้ยมาขี่เสาแต่ลูก
จ้าน้องอุ้ยก็ต้องลาไป
โอ้
นับเดียวมันก็
ก่อนจ้ากับคลิปน่ารักน่ารัก
ขาเป็นตะคริวแล้ว
ลูกควายขี้อ้อนจ้า
ขาแม่อุ้ยเป็นตะคริวแล้ว
แม่เรา